POP MART เปิดตัว Hirono Floating Market Bangkok แห่งแรกในประเทศไทย นำเสนอคอนเซปต์ตลาดน้ำแห่งกาลเวลาใจกลางสยามสแควร์ POP MART เปิดตัว Hirono Floating Market Bangkok สไตล์ฮิโรโนะแห่งแรกในประเทศไทยอย่างเป็นทางการ ถ่ายทอดประสบการณ์ในรูปแบบใหม่ภายใต้คอนเซปต์ตลาดน้ำแห่งความทรงจำ ผ่านลายเส้นและมุมมองของคุณล้าง ศิลปินผู้สร้างสรรค์คาแรคเตอร์ฮิโรโนะคาแรคเตอร์สาย introvert ยอดนิยมของ POP MART พร้อมเปิดให้ทุกคนได้เข้ามาสัมผัสแล้ว ในวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมนี้ ณ สยามสแควร์ซอย เจ็ด store แห่งนี้ได้รับแรงบันดาลใจจากตลาดน้ำแห่งความทรงจำพื้นที่ซึ่งผู้คนและวัฒนธรรมต่างเชื่อมโยงกัน ผ่านสายน้ำ ก่อนถูกตีความใหม่ในมุมมองร่วมสมัยเพื่อสะท้อนตัวตนของฮิโรโนะผ่านการเดินทางไปยังตรอกซอกซอยต่างๆ ทั่วกรุงเทพ งานออกแบบภายในโดดเด่นด้วยสไตล์ loft แบบดิบเท่ผสานรายละเอียดอย่างกันศาสตร์โลหะและเรือไม้เก่าสร้างสรรค์พื้นที่ art and fashion ที่สะท้อนอัตลักษณ์ของสายน้ำไทยได้อย่างชัดเจนค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้มาที่ฮาลานฮิโรโนะครั้งแรกเลยในประเทศไทย
สวัสดีครับ ครับ ใช่ ครับ
คุณเจฟรู้สึกยังไงบ้างคะ
ผมจริงๆ ผมเป็นแฟนคลับ Hirono อยู่แล้ว ทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วครับผมก็เลยแบบว่าจริงๆ วันเนี้ยเนี่ยคือคิวงานแบบด่วนมาก เพราะว่าผมเพิ่ง land จากญี่ปุ่นเมื่อเช้านี้ <laughs> แล้วผมก็รีบมาเลยครับผมเพราะว่าแบบรู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากจะ be a part of แบบการเปิดช็อป Hirono เพราะว่าจริงๆ เราเป็นแฟนมาแล้วมีทุกคอลเลคชันเลยมั้งผมว่า แล้วก็ก็เลยรู้สึกว่าตื่นเต้นแล้วพอได้เห็นแบบคอนเซปต์ต่างๆอะไรเงี้ยที่มันมี represent ความเป็นไทยแบบพวกแบบ floating market หรือว่าอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเออเขาแบบดีไซน์มาให้มันมีกลิ่นของความเป็นไทย แล้วก็ product ในร้านนี่คือผมยังเดินดูไม่หมดเลยแบบชอบมาก
อืมแล้วอะไรทำให้คุณพี่เจฟเนี่ยสนใจฮิโรโนะจุดเด่นอะไรที่ทำดึงดูดให้เรากลายเป็นแฟนตัวยงขนาดนี้คะ
ๆอืม ว่าผมว่าจุดแรกคือผมมาเดินอยู่ใน Pop Mart นั่นแหละแล้วก็เหมือนตอนนั้นยังไม่รู้จัก Pop Mart ด้วยไม่รู้จัก art toy ไม่รู้จักอะไรเลยอะไรเงี้ยแล้วก็เหมือนไปสะดุดตากับเหมือนแบบเป็นเนี่ย Hirono คอแรกๆเลยมั้งครับแล้วผมก็แบบเฮ้ยทำไมมันเหมือน represent ตัวแบบเด็กที่มีความ mystery มันมีความลึกลับของความเป็น introvert อะอยู่ข้างในตัว แล้วมัน represent เหมือนตัวเราที่เป็นแบบเด็กที่ชอบเก็บตัวตอนเด็กๆชอบแบบจินตนาการนู่นนี่นั่นวาดเขียนหรือว่าแบบคิดว่าตัวเองอยากเป็นนู่นเป็นนี่อะไรเงี้ยก็เลย รู้สึกเหมือนกับตัวเราก็เลยซื้อมา โดยที่ยังไม่รู้เลยซื้อมาตัวเดียวมั้งเออแล้วก็เออซื้อมาสองตัวแบบให้เพื่อนตัวหนึ่งแล้วก็ให้ตัวเองตัวหนึ่งแล้วก็รู้สึกว่าเออมันในแต่ละคอลเลกชันมีความแบบเก๋ขึ้นไปเรื่อยๆ มีความแบบตอบตอบคำถามในสิ่งที่เราบางทีเราถามมั้งในเด็กตอนเด็กๆว่าเฮ้ยบางทีเราชอบความแบบที่มันจินตนาการล้ำลึกขนาดเนี้ยแต่ยังไม่เคยเห็นคนที่มัน display ออกมาได้ชัดเจนขนาดนี้ก็เลยชอบ Hirono มาก
อื แล้วตอนเนี้ยเมื่อกี้เห็นคุณเจฟเข้าไปเดินดูแล้ว
ครับ
มีอะไรที่รู้สึกว่าสะดุดตาแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะกลับไปแล้วต้องหยิบแน่นอนเลย
ผมชอบ lamp แล้วก็จริงๆชอบโมเดลตัวที่เป็นเอ่อทำจากเซรามิกที่ถือเหรียญทองครับผม
อ่า
ใช่ที่เป็นตัวสีดำๆแล้วก็มี hoodie แล้วก็จริงๆที่ผมใส่วันนี้ก็คือชอบทั้งชุดเลย
ทั้งชุดเลย
ใช่ใช่ใช่
อ่าโอเคค่ะงั้นสุดท้ายให้ฝากร้าน
ครับ
Hirono ที่เปิดเป็นครั้งแรกในประเทศไทยไว้
ครับผมก็ฝากเอ่อ
กับแฟนๆด้วย
Hirono Store ด้วยครับผมเป็นคือเดินดูก็เพลินแล้วมันเหมือนงานศิลป์ที่อยู่บนตัวเราได้แล้วก็อยู่ในบ้านเราได้ผมจะชอบเป็นแบบว่าเสื้อผ้าแล้วก็แบบพวก Art Deco ที่แบบอยู่ในบ้านอะไรเงี้ยที่แบบตั้งไว้แล้วมองทุกวันเลยคงแบบมีความสุขมากแล้วก็จริงๆวันนี้มีมิสเตอร์หลังมาด้วยแล้วก็เป็นเจ้าเป็นคนที่แบบศิลปินออกแบบ
อืม
Hirono ผมก็ตื่นเต้นได้เจอเขาอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าเอ้ยเราได้เจอกับเจ้าของผลงานที่เขาแบบดีไซน์อะไรเงี้ย เอ่อแล้วก็มาดีไซน์เฉพาะเป็นแบบ especially for Thailand ด้วย มันก็เลยยิ่งพิเศษมากๆ เพราะฉะนั้นก็อย่าลืมมาดูนะครับผมเจ๋งมากๆครับผม
ปักหลักล่ามพูดภาษาไทย
就是呃，今天您过来这边是呃泰国的首家店嘛，您有什么样的感受，或者是想要对泰国的粉丝说一些什么？
呃，首先非常感谢这个国家，然后这个城市，然后给我带来很多灵感，也特别感谢团队能把这样的呃很好的一个店和概念做在这个呃落地到这个地方，然后也感受到很多粉丝或者朋友的这种热情，然后希望大家能够进到这个店里边去体会我们的一些设计。嗯。
ต้องให้แปล
แปลด้วยเลยค่ะ
ก็คือเอ่อวันนี้ขอบคุณทุกคนเอ่อขอบคุณแฟนๆในประเทศไทยอะนะคะ ที่เอ่อทำให้เกิดร้านนี้ขึ้นได้เนาะแล้วก็เอ่อรู้สึกดีใจมากที่ที่ได้มาอยู่ที่ประเทศไทยค่ะ แล้วก็เอ่ออยากจะฝากร้านนี้ไว้ไว้ให้ทุกคนด้วยค่ะ啊，就是这个门店主要的主题是一个什么样的主题？
呃，整个门店我们是根据呃曼谷的一个非常独特的呃文化，就是水上市场。然后我们是去年来到这个地方，然后去坐船去逛那些水上市场，突然发现这个城市的水路的一些交通，然后会带来很多贸易啊、情感的交流，包括文化上的一些交流。然后我们就希望用这个概念，然后用小野的这样的载体，然后把它重新用我们的方式去做一遍，然后能给这个地方的呃人和和朋友能够带来一种当地的一种熟悉的感觉。
ก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะคะว่ามันจะเป็นเอ่อคอนเซ็ปต์ตลาดน้ำนะคะ แล้วก็ตลาดน้ำเนี่ยคือคุณหลังเองได้มีโอกาสที่เดินทางมาที่ประเทศไทย แล้วก็ได้ไปเยี่ยมชมที่ตลาดน้ำเมื่อหลายปีที่ผ่านมานะคะ แล้วก็ได้แรงบันดาลใจมาจากตลาดน้ำเนื่องจากตลาดน้ำเองก็เป็นเอ่อหัวใจสำคัญของเอ่อในวิถีชีวิตของคนไทยในสมัยก่อนนะคะ แล้วก็เป็นพื้นที่ที่สามารถเชื่อมโยงผู้คนแล้วก็การค้าเข้าด้วยกันนะคะ ก็เลยเอ่อมีความชอบในในในแก่นสารตรงนี้แล้วก็เอามารวบรวมไว้กับตัว เอ่อภาพลักษณ์ของ Hirono เพื่อที่จะเกิดเป็นร้านนี้ขึ้นค่ะ就是您有什么呃，就是店内的呃每个角落，你是有哪一个特别推荐的角落，希望就是粉丝进去看的？
呃，角落是是指地方
对对，就是区。
呃呃，其实我自己最喜欢的其实是二楼的那个船的概念，就是从这个地方出来的，然后外边是雕塑，然后里边是把这个整个船的结构全部做在了二层的空间。然后我觉得那个地方它有一种泰国当地的文化的那个货运的感觉，然后我觉得那个地方很有意思。然后我们也放了一些当地的一些更大的绿植，包括在本地采买的一些电视，电视上面还有一些呃游戏啊，或者是那个摄像头可以直直接照到自己，可以拍到自己的一个角落。
อย่างมุมที่คุณหลังชอบที่สุดก็จะเป็นพื้นที่ชั้นสองนะคะ ที่เป็นในส่วนของเรือเนาะแล้วก็ตัวเรือค่ะ มันจะเริ่มจากในร้านแล้วก็ยื่นออกมาข้างนอก ก็คือน้องน้อง Hirono จะนั่งอยู่ที่หัวเรือนะคะ แล้วก็ถ้าเอ่อขึ้นไปดูที่ชั้นสองอะค่ะ มันจะมีมุมที่เป็นเอ่อทีวีเก่า เป็นมุมที่มีเอ่อพวกถุงที่เป็นเอ่อสิ่งของเล็กๆ detail รายละเอียดเยอะๆที่อยู่ในชั้นสองอะนะคะ สามารถไปสัมผัสดูได้ ฝากร้าน 那您最后有什么想要呃想要跟泰国的粉丝说这样？
呃，很感谢大家，然后呃非常感谢，然后我感觉到，因为去年我们在这边也做过一些活动，然后真的能感受到泰国的粉丝的热情和喜爱，然后非常感谢他们。
อืมก็คือมีแค่เรื่องเดียวที่อยากจะฝากก็คือขอบขอบคุณแฟนๆชาวไทยทุกคนค่ะ ก็คือก่อนหน้านี้ก็เคยได้มาเปิด Pop-up Store แล้วก็ได้รับการต้อนรับอย่างดี ก็รู้สึกว่าเป็นการตัดสินใจที่ดีที่จะมาเปิดร้านที่เป็นร้านเอ่อตลาดน้ำที่นี่ค่ะ ก็ขอบคุณทุกคนมากๆค่ะฝากแล้วก็คือฝากค่ะเอ่อก็คือฝากทุกคนเข้ามาเยี่ยมชมกันเยอะๆค่ะ